อนุทินชี้บิ๊กป้อมแจกขันเป็นเรื่องปกติใครก็แจกได้ขอแค่อย่าแจกช่วงเลือกตั้งนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้แจกขันน้ำพลาสติกโดยมีการพิมพ์ข้อความพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคและสุขสันต์วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยให้สสเขตนำไปแจกให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นที่ระลึกว่าเป็นเรื่องปกติพรรคภูมิใจไทยแจกขันมาตั้งนานแล้วเป็น10 ปีแล้วทั้งขันทั้งปฏิทินเมื่อถามถึงอดีตนายกทักษิณชินวัตรซึ่งเคยแจกขันเหมือนกันช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแต่โดนผู้มีอำนาจห้ามแจกนั้นนายอนุทินกล่าวว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเลือกตั้งมันไม่เหมือนกันช่วงนี้แจกได้เพราะไม่มีเลือกตั้งการแจกขันก็เพื่อให้ไปตักน้ำรดน้ำถือเป็นประโยชน์แต่ถ้าเป็นช่วงเลือกตั้งทำไม่ได้แต่ถ้าแจกตอนนี้ถือเป็นเรื่องปกติ